Lucky Royale คลังอาวุธของนักล่า คอลเลกชันอาวุธปีกโลหะ skin ปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม และ Desert Eagle Metal Wing และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย พร้อมให้เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เลยนะครับ Free Fire X Assassin's Creed ร้านค้าแห่งความมืด ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อซื้อแพ็ค เอ ซี โอ Audito ในราคาพิเศษ และกระเป๋าอากิระพร้อมทั้งไอเทมลดราคาอีกมากมาย กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบแปด มีนาคมนี้นะครับ เติมปั๊บรับท่าทาง หวนคืนอิสรภาพปลดปล่อยตัวตนของคุณ เพียงเติมครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร รับทันทีท่าทาง Leap of Fail เปิดให้เติมแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบแปด มีนาคมนี้เช่นกันนะครับ เฮ้ยยังได้หมวกยังเลยว่ะแบ็คมีหมวกปะถอดหมวกดิถอดหมวกไปพี่ดิเนี่ยที่มึงใส่อยู่ไอไอเนี่ย
ไปเด้อไปเด้อ อ่าพี่ เออ
ไม่ไม่ไม่ไอที่ขาวๆไม่เอาตัวนี้เอาไปเอาไปคืนไปไม่เอาไม่เอา
อ๋อขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ถอดตัวนั้นมาถอดไม่ให้เออเออพี่ชอบตัวนี้
อ่าขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาดิ <laughs> เฮ้ย
ก็พี่ชอบตัวนี้แล้วอ่ะไม่เอาแล้วตัวนั้น
เอา ง่ายๆอย่างงี้เลยเหรอ
เอาเถอะหน้าเอาเถอะหน้าแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน challenge ไง challenge เฮ้ยคนเอามันย่อมันย่อไอ้หนูนี่มันย่อเอาย่อย่อเหรออ่าย่อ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 
อ๋อ
อ่า เต้นไก่ใส่เต้นไก่
หัวแตกนะ
เต้นไก่ใส่เต้นไก่เต้นไก่ใส่ ไม่สนไม่สนครับไม่สนเต้นไก่ครับเต้นไก่ครับ
<laughs>
แอกแป๊บแอกแป๊บพี่แรงแดงเอ๊ะไก่น้องโอ้
ไปครับไปครับ
ไปชุบเพื่อนมันอยู่
ไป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 พี่พี่พี่ยืนยืนยืนรอยืนไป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 
เฮ้ยเออแอบหนีมันตอนนี้แหละ หนีมันตอนนี้แหละเราจะปล่อยเขาไปนะครับเราไม่ยุ่งกับเขานะครับถ้าเป็น
นี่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 
เอฟ ซี เรามาย่อแต่เราอย่างเงี้ยเราก็จะปล่อยไปนะแต่แว้งกัดเป็นงูเห่างูพิษแล้วกันแค่นั้นแหละไม่งั้นกูจะรีดพิษให้พวกมึงให้หมดเลยไอ้พวก เอฟ ซี
<chuckles>
กูจะให้มึงไม่เหลือเลยกูจะให้มันกลายเป็นงูแห้งจากงูพิษกลายเป็นงูตากแห้งเฮ้ยอย่านะอย่าเหลี่ยมหลังพี่นะน้อง
อย่านะน้องอย่านะน้อง
ถ้าจะยิงก็ยิงไอ้แบ็คคนเดียวอะ อย่ามายุ่งกับกู อ่าอย่างงี้อย่างงี้ถ้าน้องดัก stream จริงมัน
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาแล้วมันตามมาแล้ว
ไอ้ ไอ้น้องยิงไอ้แบ็คดิยิงไอ้แบ็คดิถ้าดัก stream ยิงให้มันล้มดิ
อ่ะพี่วินฝากเกาะด้วยงั้นนะ <chuckles>
อันนี้ไอ้นี่กำลังยืนนิ่งดู stream เราอยู่แน่ๆเลยวะ
เออใช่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 
ยิงหัวไอ้แบ็คเข้าเซดมูนอะแล้วก็เซดมูนอะ
เออ
ยิงเสร็จแล้วก็เต้นใส่มันอะเต้นไก่เออเออเฮ้ยโดนกูด้วยเฮ้ยตีกูทำไมเนี่ย
กูตายเออตีตีทำไมวะ
ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยเต้นเต้นเต้นต่อเต้น
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ <chuckles>
แบ็คเต้นต่อมันหงุดหงิดมันเริ่มหงุดหงิดแล้ว
อ๋องั้นเรื่องงี้นะโอเคโอเคเรื่อง
เออให้มัน เต้นต่อเต้นต่อเต้นต่อเนื่องปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้กันเลยเลยลินเบียร์พี่หน่อยดิน้อง
มีระเบิดสักลูกปะ ระเบิดสักลูกอะพี่ตายหมดทุกคนอะไรเงี้ย
เอาเบียร์มากินดิเอาเบียร์มากินดิดินให้พี่แบ็คดิ
<chuckles> ไม่ไม่รออะไรเลยอ่ะ
มันไม่มันไม่สนใจเราเลยเหรอวะ
เปรี้ยวตัวไหนเปรี้ยวตัวไหน
เลือกเลยเหรอ
เออ
ไม่ไม่ไม่ไปคำเขาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราจะโดนด่า
ไอเราเราแยกกันดีกว่าน้องๆทั้งสองท่านที่จิตแล้วแยกแยกกันแยกกันนะ
แยกกันดีกว่าน้องแยกแยกกันดีกว่าไปไกลไปไปไกลไปขับรถหนีแบ็คขับรถหนี
นี่ไงรถเราพี่รถรถเรารถเราพี่
เออขับรถหนีแม่งพวก เอฟซีงี่เง่า
ผมขับพี่นั่งผมขับพี่นั่งนะหนึ่งสองสามผมขับพี่นั่ง
อ๊บอ๊บเฮ้ยไปสมหน้าสมหน้าเฮ้ยไปไปขี่เล่นขี่เล่น
เออ อ่านำนำไปนำไปนำไปนำนำไปนำไปอ่านำไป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 เลยนำไปเลยนำไปดินำไปนำไป
เออ เอ อ ไปที่ไปที่ไปที่ครับไปหนีมันเลยหนีมันเลย
นำไป เออ
ก็เพราะรักตูทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมปอม แค่ต้องการเพียงตู ออกไปตายโควิด
ก็เถอะ
เอาโควิดไปป้ายมันดิกูโมโหละ
ไอ้มาไอ้มาเรื่อยไอ้
โมโหแล้วเอาโควิดไปป้ายแม่งดิ
เอาอีนูแยกกันบ่ใส่เหรอ
ช่วยพี่รวยแบ็คพี่จะล้มโอ้โห
อีโน่อีโน่พี่พี่กำลังจะมาพี่วินกำลังจะมาพี่วินมาเร็วๆลงลงลงตรงนี้เลยเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบตรงนั้นมีคนมีคนพี่มีคนข้างบน
ไม่ลง ไอ้หนูนี่มันจะเลี่ยมอะไรวะเนี่ยเอาแล้วเพื่อนมันไปไหนอะไอ้หนูเนี่ยเพื่อนตายเหรอ
อีโน่เพื่อนตายแล้ว
เอายาวๆให้กูไม่มีกูไม่เอาแล้วเฮ้ยแล้วคนแบ็ค
นี่ไงผมบอกแล้วมี
เอ้าไอ้หนูตายแบ็คเอ้ยตายทำไมเราเฮ้ยพี่จะได้ของเยอะเลยเนี่ยขอบใจเด้อจะไม่ในเพื่อ วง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 โอ้ย วงขับเหลาไปแล้วกูแมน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 แล้วบ่แมนละบ่น้อน้องลา
มีบาเรตคู่เนี่ยมันดีจริงๆ
สิมนาเกเนโงสกาเซกโดโซโปเลยเฮ เออ ยิงกูหาแมงบ่
แตกสอง
อีตี้ใหม่มา
มี
โคตรเจ็บเลยตัวใหม่
โอเค
แตกสอง
เอาหมดแล้วเหรอ
อ้าวอ่ะ
ยังวะ
<laughs> เอาชนะเออเอากูยังไม่รู้เลยว่าคนเหลือเท่านี้
เมื่อกี้มันเหลืออยู่หกคน
เออมันไปตายไหนหมดน่ะ
มันตายไหน
เออเออเออที่หนึ่งก็เอาเอาให้ก็เอา
ไหนก็ เดี๋ยวมันขอกันได้เหรอวะ
<laughs> ให้ก็เอาให้ก็เอาอ่ะ โคตรง่ายเลย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยมันยืนเรียงแถวกันเป็นบอยแบนด์เลยแบ๊กเอาบ้างดีกว่า เย็ดมันขำใส่หมวกเอฟแบ๊กไอ้เขาไม่เท่ากันมันขำใส่หมวกเอฟว่ะเย็ดเอาว่ะวิ่งวิ่งตามเขาด้วยนะวิ่งตามไปขำใส่เขาด้วยนะ
ไหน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 
นี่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 
จ้าเอาว่ะ
เย็ดเอาเอาอะ โอ้ฝนฟ้าขนองมากตอนนี้ผมคือแบบคึกขนองอ่ะคึกขนองคึกขนองเรามากินปูไข่ดอง
ติ๊กอะ ไม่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 
เคยกินปูไข่ดองปะ
ไม่เคย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปกิน
อร่อยอ่ะ
ให้มึงอวดกัน <laughs> อร่อยไหมมันก็ไม่มันก็มันมันอ่ะมันเป็นเหมือนมันกุ้งแหละเพราะว่ามันเป็นอาหารทะเลไงแต่ด้วยความที่มันเป็นของปูอ่ะ
ปูรัดก้า
อืมของปูอลาสก้าปูไข่ดองอ่ะ
อืมใช่ใช่เหี้ยปูเหี้ยอะไร
เดี๋ยวพี่พาไปกินปูอลาสก้าด้วยแล้วก็พาไปกินโอมากาเสะด้วย
เฮ้ยเด็กเอ็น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 
แล้วก็ เด็กเอ็นด้วยเออเด็ก
<laughs> อันแรกไม่น่าสนใจหรอกอันต่อไปนี่แหละ
ควงเลยควงสองเลย
ไอ้ซ้ายขวานะเฮ้ยเราไปกันสองคนพอพี่ชายเฮ้ยมีคนมีคนเออเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวพี่บอกเมียว่าไปทำงาน
เออเฮ้ยเฮ้ยคนมาข้างหลัง
ใช่เออข้างหลังเราแล้วนะ
โอ้ยย่อย่อย่อมีคนย่อ
อ้าวย่อย่ออีกเดียว
ย่ออีกแก กูไปแล้วกูมึงมึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลยตรงนั้นนะเพื่อนกูไปละเหลี่ยมปะวะพี่ว่าเหลี่ยมปะ
ไม่รู้อ่ะมันมาย่อใส่เราอ่ะมัน
มา
คู่ด้วยนะ
มาถึงก็ย่อเลย
อะไรถ่ายรูปเป้าถ่ายรูปเป้าเล่นไก่ใส่มันก่อน
นี่หน่อยพี่กูตาย
<laughs> เล่นไก่ใส่แป๊บอย่าดัก stream กูขอร้องพวกมึงเลิกดัก stream กูได้แล้วเดี๋ยวกู delay สองชั่วโมงไหมพรุ่งนี้ฮะ
ไม่พอแยกย้ายกันดีกว่ามั้ง
แยกย้ายกันดีกว่าน้องแยกย้ายกันดีกว่าเชื่อพี่เถอะ
ถ้าถ้าจะฟังก็แยกย้ายเลยพี่ขอหมู่บ้านนี้นะ
พี่ขอสมาธิในการเล่นเดี๋ยวพี่กลัวน้องหลอยหลังพี่ไงวันนี้ไปเจาะตูดพี่ทำไงอะใจเกเรแล้วนะบอกเลยเราเจอกันอีกท้ายเกมเข้าใจป่ะคือแบบไปเอา
มันเจอ
snipe ไหมพี่ดิพี่จะให้เป็นเพื่อนด้วยไปเอางี้ไปเอา snipe เอ ดับเบิลยู ไหมพี่ถ้าน้องไปเอา snipe เอ ดับเบิลยู ไหมพี่ได้พร้อมกับลูกกระสุนยี่สิบบวกพี่จะให้เราเดินสี่กับพี่เป็นไง
คลิป โอ้โห
แบบเดินเคียงคู่มาเลยเป็นไงโคตรเท่แบบบอยแบนด์อะไปไป
อ่าหา ดับเบิล มาไม่ใช่ไม่ยิงผมตายแล้วตาล่าจากผมนะแมวนะ
ไปหามาให้ได้แล้วกัน เอายิงไอ้แบ็กก็ได้ยิงไอ้แบ็กหน่อย
อย่า
<laughs> เดี๋ยวเราจะให้ภารกิจมอบหมายให้กับ เอฟ ซี ที่ดัก stream ของเรา เอ้าเอาอีกแล้วมึงมึง
อะไรอ่ะ
ดัก stream อีกแล้วเหรอ
กูหนีหนี เอฟ ซี มาเจอ เอฟซี
โอ้ยมึงดัก stream อีกแล้วมึงดักแล้วดักเอ้ยเอ้ยใจเย็นน้องอ่าเอางี้นะถ้าน้องสองคนที่ดัก
มันไม่เห็นผมหรอกพี่
stream พี่ก็เอางี้นะคือไปหาไอ้วอลมาพี่ไปสามลูกเดี๋ยวพี่จะให้เดินด้วยไปไปไปหามานะสามลูกนะ
มอบหมาย
อืมไปไป
มอบหมายหน้าที่
กูรวยละกูได้ เอ ดับเบิลยู ได้ไอ้วอลด้วยสามลูกไปไม่ดิเอามาห้าลูกถ้ามีให้พี่ห้าลูกพี่จะยอมไปกับเองพี่หนีไปก่อนพี่ไปอูเรือก่อน
หันมาข้างหลังสิ
น่าเหลี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยมาเหลี่ยมฆ่าแม่งดิ
ยิงมันเลยเออสมน้ำหน้าเต้นไก่ซะด้วยกูเออปล่อยปล่อยไปพี่เต้นไก่ซะมันก่อนนี่เป็นไง
ตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีก
เหลี่ยมมากใช่ไหมนู่นมันไปบ้านแอลนู่นอ่ะเต้นไก่ซะด้วยนี่เหลี่ยมเหรอ จะหักเหลี่ยมพี่เหรอเป็นไง อืมนี่ตายตายแบบกากๆด้วยวันนี้อย่ามาเหลี่ยมมาพี่อีกนะ พี่ไปชอบ
ถึงแล้วแอบสักทีนึงไงมันก็เห็นเราพี่ถ้ามันดู stream อะ
มึง
เฮ้ย
โอ้ใครอีกวันนี้จอดรถยิงเลย แบ็คมันมันบาเลตอะเออแบ็คปั๊มยาก่อนก็ได้แบ็คเอาตายคู่เอาสมแล้วหน้าเลิกดัก stream พี่ดิเฮ้ยเบื่อที่ต้องมายิงแบบ เอฟ ซี แล้วอ่ะมันทรมานจิตใจหรือเปล่าไอ้แบ็คมันจะร้องไห้นะเลยเฮ้ย
เออ
เอฟ ซี มาหักหลังพี่เนี่ยมือปราบ เอฟ ซี <laughs> อุ้ยอุ้ยมีคนยิงอีกแล้วเอ้า
เอ้า อีกแล้วเหรอพี่กู
ใครมาอีกวะเนี่ยกูโดนอะไรอีกเนี่ยแบ็ค
เจ็บมากเจ็บมากพี่เจ็บมาก
ดาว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 ตัวนี้ดาวแต่เพื่อนมันยังมี
ข้างบนข้างบนพี่ข้างบน คนมาเยอะจังวะ
เอา สาม เอ ดับเบิลยู อ่ะ
ไปน้อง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 ไอ้เหี้ยเกือบตาย
โอ้ยไม่ยิงแล้ว น้องมาเหรอ อ่ะมันย่ออะไรอ่ะมันย่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไอ้ข้างหน้านี่ก็ย่อด้วยเหรอ
มันย่ออีกแล้วเหรอมึงย่ออีกแล้วเหรอไอ้นี่ไอ้ที่โอ้ย
อีกแล้วเหรอ พี่วินได้ เอ ดับเบิลยู ยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ได้จากได้ได้ตาล่าได้ตาล่า
อ๋อได้แล้วอ่า thank you thank you เดี๋ยวมันใส่ชุดเหมือนกันไม่ใช่เหรอว่าตอนแรก
มันใส่คู่มันใส่คู่ไอ้ตัวเนี้ย
มันเปลี่ยนเพื่อนเหรอ มันเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อนเหรอ
ไม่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 
อ๋อนี่นี่มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่มันคนละตี้เนี่ยไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มันคนละตี้นี่ไอ้ไอ้นี่มันคนละตี้อ่ะมันมาชาร์จเราตัวเนี้ยแต่ไอ้น้องคนเนี้ยมันไปหา เอ ดับเบิลยู มาให้เราใช่ปะล่ะเออแค่นั้นเอง
เออแล้วแล้วเราอยู่ดีมันเห็นเราย่อมันก็ย่อด้วยใช่ไหมไอเนี่ย
เออมันมันเห็นไอ้น้องสองคนนี่ย่อแล้วมันไอ้นี่มันก็แอบเนียนย่อด้วย
เอ้ยพี่ไปสัญญาอะไรกับน้องไว้อะพี่
อะ
มันเอามาให้มันเอามาให้ผมอะ
<laughs> มันเอา เอ ดับเบิลยู มาให้มึงเหรอ
มันเอาไอ้กระสุนพี่พี่บอกว่ากระสุนเยอะๆด้วยมันก็เลยเอากระสุนมาให้แต่ไม่ได้ เอ ดับเบิลยู
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอา เอดับเบิลยู
เออ
มาไม่ยอมให้เข้าแก๊งน่าเอาจากแก๊งเราไป
เรียบร้อยเราน่าจะตายกันเร็วๆนี่แหละ
<laughs> น้องทรายเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะน้องทรายนะคือเราแยกย้ายกันนะคือเราจะไม่เดินสี่นะน้อง
อ่า อยู่ๆมีของใช้ thank you เอากระสุนมาให้
เออเอามาเยอะด้วยนะ
<laughs> จากกระสุนขาดแคลน
แยกย้ายกันดีกว่าน้องทรายเราไม่เจอกันดีกว่า
อืม โอเคพี่ไปละ
ไม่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 ใช่บอกมันอะ
<laughs> เราเจอกันท้ายเกมดีกว่าเนาะพี่รู้พวกเองเก่งหรือว่ามันตายแล้ววะ
เออ แบ็คใต้สะพาน
ว่าไอ้นั่นแหละผมว่าไอ้นั่นผมว่าผมว่าไอ้นั่นแหละ
ไอ้โดนไอ้โดน นี่ไงแบ็คเสาหลังเสาหลังเสาหลังเสา
ไอ้เขาไม่เท่ากันไอ้เขาไม่เท่ากัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้างล่างเรามีข้างล่างเรามีใกล้ๆเราเลย อุ้ยเชี่ยข้างหลังก็ยิงข้างหน้าก็ยิงเอาแล้วชีวิตกู
เฮ้ยไอ้หมวกเอฟแต่ไอ้เขาไม่เท่ากันนี่หว่า
เออไอ้ที่มันเต้นใส่กันอ่ะเอาแล้ว เดี๋ยวพี่ซ้ำให้มันจะซ้ำศพมึง
นี่ไงไปกูจัดการสองคนเลยมึงทะเลาะกันเหรอ
อือดาวหนึ่งแบ็ค
ทะเลาะกันใช่ไหม
มีระเบิดปะมีระเบิดปะ
ทะเลาะกันเหรอ
โยนไปเลยโยนไปเลย
ตั้งแต่ต้นเกมมานะไม่ชอบอ่ะ
เออตาย
แตกสองเป็นไงล่ะไอสัตว์เต้นใส่กันเหรอไม่ชอบอ่ะไม่ชอบเอ้ยกูชนะได้ไงวะ
<laughs> เหี้ยสองตีด้วยนะไอสัตว์
กูชนะกูชนะ
ดีนะครับอย่าไปทะเลาะกันอีกนะครับคือเรามาเป็นกรรมการฮะ
แม่ง ทะเลาะกันตั้งแต่ต้นเกมยัน late game ตั้งแต่ตอนเข้าแมปโอ้โห อ่ะเฮ้ยพี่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 ไอ้ไอ้บอยไอ้บอย
เอาเฮ้ย กูไม่ทัน
โอ้ยยี่ตีเสือกมา
พี่ขับรถได้
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยเหี้ยยังมีตรงนี้อีกขอเอาขอนี้แป๊บนึงก่อนก็ได้อะโอ้โหดูเลือดดิ ตรงผมเลยตรงผมเลยพี่ตรงผมเลย
เฮ้ยเชี่ยเหรียญเหลือแต่ว่าไปยากอยู่มันมีมันมีคนไปแล้วอ่ะ
ยิง ไปแสดงว่าอยู่ฝั่งนี้หมดไม่ใช่เหรอพี่พี่ไปชุบไปชุบเลยพี่พี่พี่ชุบเลยไม่มีฝั่งนั้นไม่มีฝั่งนั้นไม่มี
ไม่แบ็ค ได้เหรอวะโอ้โห
ร่อนมาปุ๊บชนะที่หนึ่งอย่างเงี้ย
โอ้โหมึงมั่นใจ
เฮ้ย ไป
กูบอกแล้ว
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้โหแล้ววงมึงให้กูทำอะไรนี่แบ็ค
ให้ผมมาชุบไงให้มาชุบผมไงนี่ผมรอดละ
โว้ยบอกแบ็คชิบหายแล้วแบ็ค
ตายโง่ไปซะตายไปซะ
อุ้ยตายตายจริงโอ้โห
ตายไปซะโอ้
แล้วมึงทำอะไรได้ทีนี้ไอสัตว์เอ้ยชิบหาย
ยก็ อยู่รอดคนสุดท้ายอะครับโธ่แบบเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งรอดลงก็ได้น้องเออ
ตายบอกหนึ่ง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 ด้วยเอาแล้วไอ้นั่นสอยมึงแน่
มาแล้ว อ่ะ ตอนนี้เขาก็เขาก็อยู่ข้างล่างผมนะครับแต่
มึงจะไปเอาของที่ไหนก่อนอ่ะเรียบร้อย
อ้า อ้า
<laughs>
อ้า
ไอ้เหี้ยกูไปยิงมันก็จบแล้วไอ้เบส โอ้ย
จีเนี่ย
<laughs> อายุสามร้อยอีกแล้วเหี้ย